ทุกคน ขออภัยที่ขาดหายไปนะคะเอาต่อเนื่องกลับมาต่อเนื่องนะคะให้เรากินน้ำตาลน้อยลงเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะลด การเก็บสะสมพลังงานส่วนเกินจริงๆแล้วน้ำตาลเนี่ยเราตัดไปชีวิตเราไม่ได้กระเทือนนะเราไม่ได้ยากจนขึ้นหรือเราไม่ได้ร่ำรวยขึ้นแต่สุขภาพเราจะแข็งแรงขึ้นนะ ให้เราตัดน้ำตาลออกไปวิธีการเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นน้ำตาลเนาะอะไรที่มันมาในรูปของตักเติมอะค่ะตักเติมลงไปเติมในก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผัดไทยแบบเนี้ยก็ตัดออกไปโดยที่เราก็คิดว่า มันหวานพอแล้วค่ะแต่จริงๆร่างกายเราไม่ได้ขาดน้ำตาลนะเพราะว่าอาหารในประเทศไทยเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำตาลคือเยอะมากดังนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องเติมน้ำตาลนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนตัดออกไปได้เลย ข้อที่2ก็คือถ้าเป็นอาหารนะคะสวัสดีพี่นกนะคะถ้าเป็นอาหารที่เรารู้ว่ามันมีความหวานมีรสชาติหวานที่เติมเข้าไปชากาแฟ ชาไข่มุกกาแฟเย็นเครื่องดื่มอะไรที่มันมีรสชาติหวานๆคุณก็ตัดออกไปได้เลยนะคะเริ่มต้นเราอาจจะตัดออกทั้งหมดไม่ได้แต่ให้ค่อยๆ ตั้งเป้าหมายว่าเราจะค่อยๆตัดอะไรออกไปบ้างเพราะว่านะคะถ้าวันนี้อยากหุ่นดีแล้วก็มีผิวสวยๆนะคะก็คือไม่มีเซลลูไลท์ตามแขนตามขาเนี่ยนะคะ ก็ให้เราอะ เริ่มต้นตัดน้ำตาลก่อนเพื่อที่จะไม่ได้สะสมไขมันส่วนเกินเพิ่ม ในชั้นผิวชั้นกลางอะที่อยู่ระหว่างผิวข้างบนแล้วก็ผิวข้างล่างนะคะให้เราเริ่มตัดน้ำตาล เป็นข้อที่1นะคะ ข้อที่2วันนี้ต้องขออภัยกับเทคโนโลยีนะคะออกมาไลฟ์หน้าบ้านนะคะไลฟ์อยู่หน้าบ้านเนี่ยจะมีสวนเล็กๆของคุณครูวีเนี่ยหน้าบ้านจะเป็นแบบไม้แขวนนะคะสวนไม้แขวนอยู่ข้างหลังนะคะ พอดีเด็กๆไปข้างบ้านนะคะพอดีโล่งก็ไลฟ์ได้นะคะ ข้อที่2ใครพร้อมแล้วพิมพ์มาข้อ2นะคะ ข้อที่2ก็คือ ชั้นผิวหนังข้างบนใช่ไหมคะ บางคนเนี่ย คือผิวมันถูกขยายถูกย่อถูกขยายถูกย่อเนื่องจากการตั้งครรภ์หรืออ้วนแล้วผอมแล้วอ้วนแล้วผอมเนาะ การที่จะทำให้ผิว ตรงข้างนอกของเราเนี่ยมันกลับมากระชับมายืดหยุ่น ได้นะคะ คือเราจะต้องทำให้เกิดการซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอนะคุ้นๆไหมคะ แต่การซ่อมแซมเนี้ยนะคะอาศัยฮอร์โมนชนิดหนึ่ง ข้อที่1ก็คือการที่เราไม่กินน้ำตาลเนี่ยมันลดการกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินซึ่งเป็นบิดาแห่งฮอร์โมนที่ทำให้เราอ้วนนะคะ ต่อไปอันดับที่2ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเทพแห่งฮอร์โมนที่จะทำให้เราเนี่ยมีความ เขาเรียกว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเอาของเสียกลับมาใช้ใหม่เอาของที่มันเหมือนจะใช้การได้แต่ใช้การไม่ได้ดีเอากลับมา รีไซเคิลเนาะเหมือนกระดาษที่ใช้ยังไม่ดีก็เอาส่วนที่ไม่ดีเอาทิ้งแล้วเอาส่วนที่ยังใช้ได้กลับมาตัดต่อใหม่นะคะฮอร์โมนชนิดนั้นมีชื่อว่า growth hormone นะใครเข้าใจพิมพ์คำว่า growth hormone มาคุณครูวีอธิบายให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่า growthมันเหมือนคำว่าโกรธอะเนาะ growth hormone นะคะคุณครูวีพิมพ์ก่อน growth hormone growth hormone พิมพ์ growth hormone นะคะการที่เรานะคะจะทำให้ growth hormone ออกมาทำงานได้เนาะวิธีการคือเขาจะ เวลาเขาออกมาทำงานเนาะเขาก็จะเอาพวกเขาเรียกว่าผิวหนังหรือโปรตีนที่เสื่อมสภาพมาตัดมาต่อมาแต่งใหม่มันก็จะช่วยทำให้ผิวข้างนอกที่มันย่นๆเหี่ยวๆเป็นคลื่นๆที่มันเป็นเหมือนกับผิวเปลือกส้มที่เป็นเซลลูไลท์เนี่ยค่อยๆกลับมาดีขึ้นวิธีการที่จะทำให้ growth hormone ของเราเนี่ยทำงานได้ดีเนี่ยคืออะไรใครทราบบ้าง ใครทราบบ้างนะคะ วิธีการนะคะถ้าใครอยากที่จะกำจัดเซลลูไลท์นะคะคือต้องให้ growth hormone ออกมาทำงานซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเขาก็คือให้คุณเนี่ยนอนพักผ่อนให้เพียงพออย่านอนดึกช่วงเวลาทองที่ growth hormone ออกมาทำงานนะคะก็คือช่วงประมาณ 4 ทุ่มถึงตี 2ดังนั้นนะคะ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเราควรจะนอนได้แล้วแล้วก็หลังจาก 4 ทุ่มจนถึงตี 2นะคะให้เรานอนหลับพักผ่อนให้ได้ เพียงพอนะคะเวลา growth hormone เนี่ยเขาจะหลั่งออกมาใน2ช่วงนะคะก็คือช่วงที่เรา นอนหลับ สนิทนะคะในช่วงเวลาที่บอกเนี่ยนะคะนอนหลับสนิทในช่วง 4 ทุ่มถึงตี 2แล้วก็ช่วงเวลาอีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือช่วงเวลาที่เราท้องว่างแล้วเราก็รู้สึกหิวนะคะเพราะฉะนั้นหลายๆคนหรืออาจารย์หลายๆเล่มหรือคุณหมอหลายๆท่านเขาก็จะเขียนหนังสือเรื่องของ สุขภาพดีได้ด้วยการเว้นระยะการกินหรือการอดอาหารหรือยิ่งหิวยิ่งสุขภาพดีนะคะหรือแม้แต่แพทย์ที่เป็นอายุรศาสตร์ชะลอวัยเขาก็จะแนะนำให้เราเนี่ยกินอาหารเป็นมื้อๆแล้วปล่อยให้ร่างกายได้สัมผัสกับความหิวบ้างก็จะทำให้เกิดการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะโดยโกรทฮอร์โมนเขาก็จะออกมาทำงานดังนั้นข้อแนะนำข้อที่2ก็คือถ้าเกิดใครอยากกำจัดเซลลูไลท์นะ ให้นอนให้เพียงพอนะคะ นอนให้เพียงพอ 4 ทุ่มถึงตี 2สำคัญมากแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่เขาเรียกว่าไม่สามารถนอนได้ในเวลานั้นนะคะก็อย่าไปซีเรียสนะหาเวลานอนให้ได้เพราะว่าถ้าเราเครียดนะคะฮอร์โมนเครียดก็จะออกมาทำงานเกิดการสะสมไขมันอีกนะคะครับ ครับ ได้ครับเดี๋ยวบอกให้ครับ ก็คือนะคะให้พักผ่อนให้เพียงพอเพื่อทำให้เกิดการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเพราะถ้าเรานอนไม่พอนะคะสังเกตนะคะคนผอมบางคนมีเซลลูไลท์คนอ้วนมีเซลลูไลท์เป็นเหมือนกับเรื่องไม่แปลกแต่คนผอมมีเซลลูไลท์บางคนเนี่ยเกิดจากการที่เขานอนดึกนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะดังนั้นข้อที่2ก็คือให้คุณ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ 4 ทุ่มถึงตี 2ใครเข้าใจนะคะ เราไปที่ข้อที่3ได้เลยนะคะ เทคนิคในข้อที่3ก็คือ ให้คุณนะคะทำ fasting หรือว่าเว้นช่วงการกินข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ การที่เราเว้นช่วงการกินจะทำให้ช่วยกับข้อ1ที่เราไม่เพิ่มสะสมเข้าไปนะคะ การที่เราเว้นช่วงการกินร่างกายจะเอาไขมัน
เราจะกิน
ที่เก็บสะสมเอาไว้นะคะเอามาใช้งานเนาะ
อยู่อะไรไหมคะ
เขาจะเอาไขมันที่เก็บสะสมออกมาใช้งาน
แม่ครับ
ดังนั้นระยะเวลานะคะที่เราจะต้องเว้นช่วงการกินสำหรับคนที่ต้องการ ลดหุ่นแล้วก็ไม่มีเซลลูไลท์คุณครูวีจึงแนะนำที่16ชั่วโมงขึ้นไปร่างกายจะเอาไขมันเดิมออกมาใช้นะคะ โดยสรุปนะคะวันนี้นะคะ3เทคนิคสำหรับการ ลดนะคะป้องกันหรือว่าแก้ไขการเกิดเซลลูไลท์ข้อที่1ก็คือนะคะให้คุณลดการกินน้ำตาลข้อ2ให้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ข้อ3นะคะให้คุณเว้นช่วงการกินมื้อสุดท้ายของมันถึงมื้อแรกนะคะ16ชั่วโมงขึ้นไปก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยลดเซลลูไลท์ที่มันสะสมอยู่ได้นะคะคุณครูวีมีข้อเล็กๆอยากจะบอกก่อนที่จะจบไลฟ์นี้ไปนะคะก็คือว่าการที่เราเนี่ยกว่าจะเกิดเซลลูไลท์ขึ้นมาได้นะคะมันไม่ได้ใช้เวลาแค่วัน2วันกว่าที่เราจะอ้วนได้ขนาดนี้นะคะหรือตัวโตได้ขนาดนี้ไม่ได้ใช้เวลาวัน2วันอาทิตย์2อาทิตย์ดังนั้นนะคะเวลาที่เราจะให้ในการค่อยๆลดเซลลูไลท์ถ้าคุณทำได้3ข้อนี้คุณอาจจะต้องใช้เวลาเป็นหลักเดือนนะคะอาจจะเป็น1เดือน2เดือนหรือ3เดือนแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย 1-2 สัปดาห์คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วถ้าคุณทำได้ตามที่คุณครูวีบอกนะคะก็ทำไปอย่างต่อเนื่องนะคะคุณเห็นผลลัพธ์แน่นอนเพราะว่า วิธีการนี้นะคะเป็นวิธีการที่ถูกต้องนะคะแล้วก็เป็นวิธีการที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยแล้วก็ปลอดภัยนะคะทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงด้วยนะคะก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะมีหุ่นดีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะคุณครูวีเปิดคอร์สซึ่งจะ นะคะชวนสาวๆ 40 ปีขึ้นไปที่ต้องการสร้างหุ่นใหม่นะคะเปลี่ยนหุ่นใหม่สร้างสุขภาพใหม่ในวัย 40 บวกนะคะถึงเราจะอายุเริ่มมากขึ้นแล้วแต่เราสามารถมีหุ่นดีได้มีสุขภาพดีได้ชื่อคอร์สเปลี่ยนไซส์ใหม่นะคะในวัย 40 นะคะราคาเต็ม 5,900 บาทนะคะราคาพิเศษสำหรับ 10 ท่านแรกนะคะ 990 บาทเท่านั้นนะคะเป็นคอร์สที่รับรองได้เลยว่าคุณจะสนุกกับการลดหุ่นนะคะแล้วคุณก็สามารถนำไปปรับใช้ให้เป็นตัวคุณเองแล้วก็มีความสุขในการกินแล้วก็หุ่นดีแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะคะใครสนใจสามารถทักที่ inbox ได้เลยนะคะพิมพ์คำว่า 990 นะคะมานะคะแล้วคุณครูวีนะคะจะ ตอบนะคะใน inbox แล้วก็เจอกันในคอร์สนะคะก็ขอให้ทุกคนมีหุ่นดีมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะวันนี้คุณครูวีลาไปก่อนบ๊ายบาย
แล้วกันนะหิบ๊ายบาย